Birthday to you อ่ะดูอีเลยดูอีเลย
To you
สามรอบเด้อ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
อู้เนาะ
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you
เป่าเออเป่าไว้
โอ้ยเป่าไม่ได้
เออ
เป่าเป่า
โอ้ยไม่แรงเป่าดอก
เป่า
เอออวยพรให้พี่ปุ้ยกับพี่ออกัสหน่อย
เล่นได้เลย ว้าย ขอให้พี่ปุ้ยมาอยู่ในห้องคนเดียว
เออ อ่า
อ่ะต่อ
ขอให้น้องออกัสเป็นยังไงนะ
ขอให้น้องออกัสขอให้น้องออกัสเป็นยังไง
ขอให้เอาการมีความสุข
ขอให้พี่ออกัสมีความสุข
เฮงเฮงเฮง
เอาเอาเจ้าเจ้าเอา
เอาดิ
อ่ะเจ้าเจ้าอวยพรเร็ว
อวยพรอวยพรให้หน่อย อวยพรให้พี่ปุ้ยหน่อย
น้ำตาเทียนแห้งไวมากเลย
เร็วๆพี่ปุ้ยขอให้พี่ปุ้ยเป็นไง
โอ้ยอยากกินแล้วอ่ะ
เออ อวยพรให้พี่ปุ้ยหน่อย
อาจารย์เจ้าเร็วๆ
ใจรอหน่อยได้ไหม
กินงา
ไม่ผิดนาดีนาดีให้พี่ปุ้ยยังไงลูก
เร็วๆเร็วเร็ว
น้องดีนอวยพร
นาทีขอให้พี่
กินแล้ว
หน่อย
ปุ้ยเป็นไรคะ
นะ
ปุ้ยยังไงนะ
คิดไม่ออก
ขอให้พี่ปุ้ย ขอให้พี่ปุ้ยทำไงคะเป็นไรคะ
ไปไปเลยพรนะพี่ปุ้ยกับพี่กัดนะ
จี
ก่อนอย่าเพิ่ง
จีบู
พรไหน
กิน
จีบูชิโนบุ
ขอให้พี่ปุ้ยตั้งใจเรียน อย่างเดียวนี่แหละที่ยายขอ
ขอให้พี่ปุ้ยผมหยอง
คนนี้ก็ขอให้ใจเย็นๆ
ใหญ่จำทำไมปรับ
เออขอให้ยายอวยพรให้ตัว
นายนู้นนู้นแต่ว่าตัวนู้น
อย่าพึ่งค่ะเอาให้ปู่กับย่าก่อน
เออ ขอให้หนูใจเย็นๆ รักน้องเยอะๆเวลาบอกอะไรก็ให้เชื่อย่า
ไม่ละ ง่ายๆ
พรพี่ปุ้ยกับพี่กันหน่อยแล้ว
เชื่อปู่เชื่อพ่อเชื่อแม่ อย่าดื้ออย่าซน
ไม่กินไม่ได้มันเป็นน้ำตาเทียน
โอเค
อ่ะพูดดังๆเลย
อ้าว
พูดดังๆเลย
คนนี้แหละ
โอ้แต่เมื่อวานนี่
มัน.